بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับ หลังจากที่เราได้อธิบายหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกันไปถึง2เรื่องนะครับนั่นก็คือสิ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ห้ามพวกเราจากการกระทำนะครับดังในหะดีษบท ดังกล่าวนะครับมีถึง6การงานเดียวกันซึ่งผ่านไปแล้ว2ชนิดนะครับวันนี้เป็นการงานประเภทที่3ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้คำบอกว่าวะมันวะมะนะอะวะฮาต ในบางรายงานท่านรอซูลพูดบอกว่าวะมันอันวะฮาตนะครับซึ่งสองคำนี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับ เชคซอเลห์ฟอซานฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลาท่านอธิบายบอกว่าในที่นี้นะหมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงการที่เรานั้นไม่ยอมที่จะใช้จ่าย นะครับสองคำนี้หมายถึงการที่เรานั้นไม่ยอมที่จะใช้จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงสั่งใช้ให้เราเนี่ยใช้จ่ายนะครับในบางครั้งคำสั่งบางคำสั่งเนี่ยเป็นคำสั่งที่เราจำเป็นจะต้องใช้จ่ายนะครับวัลอินฟากุ อัลมุสตะฮับในบางครั้งอัลลอฮฺตะอาลาสั่งใช้ให้เราใช้จ่ายในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ชอบให้กระทำนะครับหนึ่งในตัวอย่างที่อัลลอฮฺตะอาลาสั่งใช้ให้เราใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นนั่นก็คืออันอินฟากอะลันนัฟนั่นก็คือการใช้จ่ายให้แก่ตัวของเราเองใช่ไหมครับซื้ออาหารซื้อยาใช่ไหมครับเสื้อผ้าในเรื่องของการปกปิดเอาเราะของเรานะครับหรือในการใช้จ่ายให้แก่ญาติใกล้ชิดและคนที่มีความต้องการความลำบากนะครับหรือใช้จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการทำซอดาเกาะห์ด้วยกับการบริจาคนะครับและเชคก็บอกว่าและสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการใช้จ่ายไปในการจ่ายซะกาตนั่นเองนะครับซึ่งเชคบอกว่าวะบะอดุนนาซิลายุคริจุซซะกาตชุฮันบิลมานในขณะที่มนุษย์บางคนเนี่ยไม่ยอมที่จะออกซะกาตเพราะเป็นการแสดงถึงความตระหนี่เพราะเขามีความตระหนี่ทรัพย์สินที่เขามีฉะนั้นสิ่งที่ท่านรอซูลพูดบอกว่ามันอันหมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงการที่เราไม่ยอมจ่ายใช่ไหมครับไม่ยอมจ่ายในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาให้ เป็นทรัพย์สินกับเราในสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องจ่ายไม่ยอมจ่ายส่วนคำว่าวะฮาตหมายถึงอะไรหมายถึงยะตลุบุลมาละมินอัยยิวะจฮินหมายความว่าในขณะที่เรามีทรัพย์แล้วเนี่ยไม่จ่ายแล้วเนี่ยเวลาที่เรามีเนี่ยเวลาที่เราจะหาทรัพย์ของเราเนี่ยท่านรอซูลบอกว่าคนแบบนั้นเนี่ยทำไงพี่น้องหาทรัพย์โดยไม่สนใจว่าจะได้มาด้วยกับวิธีทางใด บิอัยวะซีละตินฮัศละอะลัลมาลีไม่สนใจว่าวิธีที่จะทำให้เราได้ทรัพย์สินมานั้นเขาไม่ดูเลยว่าจะได้มาด้วยวิธีไหนมินฮารอมินเอามินฮาลานไม่ว่าหนทางนั้นจะเป็นหนทางที่ศาสนาห้ามหรือศาสนาอนุญาตก็ตามท่านรอซูลบอกเชคบอกว่าอัลมุฮิมมุอันนะฮูยัจมะอุลมานฉะนั้นในหะดีษบทนี้คนแบบนี้ทำอะไรพี่น้องที่สำคัญที่สุดคือเก็บสะสมทรัพย์สมบัติฟะฮุวะยัจมะอุวะยัมนะอุญะมูอุนมะนูอุนแปลว่าสะสมทรัพย์สมบัติให้มากและเวลาที่สะสมนั้นเขาจะไม่สนใจว่าจะเอามาด้วยกับวิธีทางใดและเวลาที่เขามีแล้วก็ไม่ยอมที่จะใช้จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่อัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในกุรอานบอกว่า กัลลาอินนะฮาละฎอ อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าไม่ใช่แค่นั้นหรอกแท้ที่จริงนั่นน่ะคืออะไรพี่น้องมันคือนรกคือเปลวไฟที่ลุกโชติช่วงแปลว่ามันมีความร้อนนัซซาอะตัลลิชชวาและความร้อนของไฟนรกเนี่ยเมื่อชาวนรกโดนไฟนรกแล้วเนี่ยผิวหนังของเขาเนี่ยในร่างกายพี่น้องผิวหนังบนศีรษะเนี่ยหนังศีรษะเนี่ยจะหลุดจะลอกออกมาเลยอันเนื่องมาจากความร้อนแรงแล้วอัลลอฮ์ก็บอกว่าตะดะอูมันอัดบะระวะตะวัลลาเมื่ออยู่ในไฟนรกแล้วนรกมันจะเรียกร้องหาใครพี่น้องนรกมันจะเรียกร้องหาคนที่ผินหลังให้กับการเชื่อฟังอัลลอฮ์คนที่ผินหลังให้กับการอีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ในขณะที่เขามีชีวิตอยู่บนดุนยาเขามีลักษณะแบบไหนพี่น้องวะญะมะอะฟะเอาอาเมื่อเขามีชีวิตอยู่บนดุนยาเขาจะเป็นคนที่เก็บสะสมทรัพย์สมบัติและเมื่อมีแล้วจะเก็บดูแลรักษาไว้โดยที่เขาไม่ใช้จ่ายไปในหนทางอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮ์ตะอาลาก็กล่าวบอกว่าอินนัลอินซานะคุลิกะฮะลูอาแท้ที่จริงมนุษย์นั้นเมื่อเขาถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยให้อยู่ในสภาพที่อ่อนไหว นี่คือสภาพที่แท้จริงของมนุษย์และคำว่าอ่อนไหวในหะดีษในอายะกุรอานนี้อัลลอฮ์หมายถึงอะไรพี่น้องอัลลอฮ์บอกอิซามัสซะฮุชชัรรุญะซูอามนุษย์เวลาที่เขาได้รับในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยญะซูอาแปลว่าจะตีโพยตีพาย ใช่ไหมครับจะตีโพยตีพายจะเสียงอกเสียงดังจะตีอกทุบหัวตัวเองวะอิซามัสซะฮุลค็อยรุมะนูอาแต่เมื่อได้รับในสิ่งที่ดีกลับหวงแหนเอาไว้ไม่ยอมใช้จ่ายฉะนั้นในหะดีษบทนี้เองท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้ห้ามพวกเรานะครับจากการกระทำที่ไม่ดีนั่นก็คือการแสวงหาปัจจัยยังชีพโดยที่เราไม่สนใจว่ามันจะมาจากทางที่ฮาลาลหรือทางที่ฮารอมแล้วเมื่อเรามีแล้วเรากลับหวงแหนสิ่งที่เรามีฉะนั้นในหะดีษบทนี้เชคบอกว่าอะไรบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะถามเราในวันกิยามะห์ถึงทรัพย์สมบัติของเราว่าเราเนี่ยหามาด้วยกับวิธีใดและเราได้ใช้จ่ายมันไปด้วยกับหนทางใดฉะนั้นนี่เป็นการงานที่3นะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ห้ามเราซึ่งมีหะดีษอีกบทหนึ่งพี่น้องซึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ได้อธิบายถึงในหะดีษบทนี้บอกว่าท่านรอซูลกล่าวบอกว่าลายะติยันนะอะลันนาซิซะมานุนท่านรอซูลบอกว่า จะมีอยู่ยุคสมัยหนึ่งใช่ไหมครับที่จะผ่านเข้ามาแปลว่ามนุษย์จะต้องพบเจอกับยุคสมัยนั้นยุคสมัยนั้นเป็นยังไงพี่น้องท่านรอซูลบอกลายูบาลิลมารอุบิมาอะคซัลมาลในยุคสมัยนั้นผู้คนเนี่ยเขาจะไม่ใส่ใจเลยจะไม่สนใจเลยว่าเงินที่เขาได้มาเนี่ยมันจะได้มาด้วยกับวิธีใดอามินฮาลาลินอัมมินฮารอมไม่ว่าสิ่งที่เขาจะทำให้เขาได้ทรัพย์สมบัติมาเนี่ยจะมาโดยกับหนทางที่ฮาลาลหรือมาโดยกับหนทางที่ฮารอมมนุษย์ในยุคสมัยนั้นก็จะไม่ใส่ใจเลยและพี่น้องถามตัวเราสิครับว่าสภาพแบบนี้เนี่ยทุกวันนี้มันเกิดขึ้นหรือยัง มันเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมครับฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เกิดขึ้นตรงตามสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนพวกเราเอาไว้นะครับฉะนั้นนี่เป็นการงานที่พวกเราจะต้องระวังนะครับเพราะการงานเหล่านี้เป็นการงานที่อัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์เกลียดและคำว่าเกลียดในที่นี้หมายถึงอะไรหมายถึงอัลลอฮ์และรอซูลห้ามมิให้เราปฏิบัติเพราะการงานเหล่านี้คือบาปเป็นสิ่งที่เราจะต้องระวังและออกห่างขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกป้องพวกเรานะครับและคุ้มครองพวกเราให้พ้นจากความเลวร้ายและการกระทำที่ศาสนาได้ห้ามพวกเราเอาไว้เพื่อที่เราจะได้รับกับความดีงามทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม.